สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวสารการแจกเงินเยียวยา จะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีข่าวมาอย่างต่อเนื่องสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 5 และมาตรการบรรเทาลดภาระค่าครองชีพของประชาชนนะครับ และล่าสุดรัฐบาลโดยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา ก็ได้ออกมาตอบแล้วนะครับว่าเตรียมจะต่อมาตรการเยียวยาประชาชน หลังโครงการต่างๆที่มีอยู่จะหมดในเดือนกรกฎาคม 65 นี้ ส่วนโครงการคนละครึ่งจะมีต่ออีกไหมก็เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับจากท่านชอบคลิปนี้นะครับนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชายันมีมาตรการช่วยเหลือประชาชน หลังมาตรการเดิมสิ้นสุดมิถุนายนกรกฎาคม แง้มอาจมีโครงการอื่นแทนโครงการคนละครึ่งเฟส 5 เบื้องต้นจะไม่มีการปรับราคาดีเซลเกิน 35 บาทต่อลิตร นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กล่าวถึงการประชุมร่วมหน่วยงานด้านเศรษฐกิจ เพื่อพิจารณาต่อค่าครองชีพที่จะหมดอายุในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมว่า เบื้องต้นจะดูรายมาตรการเพื่อนำมาพิจารณาว่าจะดำเนินการอะไรต่ออะไรจำเป็นหรือไม่จำเป็นแล้ว ซึ่งจะดูในภาพรวมทีละเรื่อง โดยเป็นการพิจารณาร่วมกันไม่ใช่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง เพื่อให้ทันการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี หรือครม.ในเดือนนี้ให้ได้ อย่างไรก็ตามมาตรการที่ครบในเดือนมิถุนายนและกรกฎาคม อย่างไรก็ต้องมีการพิจารณาเพิ่มขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่ารัฐบาลติดตามเรื่องนี้ตลอดเวลาและเมื่อถึงกำหนดที่ต้องทำอะไรเราก็ต้องทำเต็มที่ เพราะตอนนี้ต้องคิดเสมอว่าเราอยู่ในสภาวะวิกฤตซ้อนวิกฤต ทั้งโควิดสงครามยูเครนที่มีแนวโน้มจะยืดเยื้อ จึงต้องให้ทุกฝ่ายเข้าใจว่าเรายังไม่หลุดภาวะวิกฤตของโลก และเชื่อว่าวิกฤตนี้ต้องมีวันจบและเสถียรภาพทางการเงินของคลังเรายังดีอยู่ สถานการณ์ที่เป็นห่วงอยู่จะมองว่ายืดเยื้อไปแค่ไหน รวมถึงผลกระทบระดับโลกจะเป็นอย่างไร กระทบกับประเทศไทยอย่างไรบ้าง ซึ่งจะต้องประเมินว่ามีการดูแล มีมาตรการเพิ่มเติมอย่างไรในทุกด้านนะครับนายสุพัฒนพงษ์ยังกล่าวอีกว่าต้องดูแลนะครับเรื่องพลังงานค่าโรงกลั่น รวมถึงมาตรการดูแลครอบครัวที่เปราะบาง ก็จะมีมาตรการคล้ายกับรอบที่แล้ว หามาตรการอื่นทดแทนคนละครึ่งเฟส 5 ถ้าจำเป็นนะครับ ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 5 นายสุพัฒนพงษ์กล่าวว่า จะไม่มีโครงการคนละครึ่งเฟส 5 แล้ว ตนยังไม่ได้ทราบเรื่องนี้ เขาอาจจะไม่เรียกมาตรการคนละครึ่งแล้ว หรืออาจจะเรียกอย่างอื่น ตนก็ไม่ทราบต้องดูภาพรวม ส่วนมาตรการการคลังออกมายังจะมีช่องทางให้กู้เงินได้เพิ่มอีกหรือไม่ นายสุพัฒนพงษ์กล่าวว่า น่าจะมีและหากจำเป็นก็ต้องทำ ตนคิดว่ารัฐบาลไม่ลังเลว่าจะกู้หรือไม่กู้ แต่เป็นเรื่องที่มองว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมมากกว่า หากบอกว่าจะทำก็ต้องทำนะครับ ก็สำหรับมาตรการแจกเงินเยียวยาคนละครึ่งนะครับ ก็อาจจะไม่มีแล้วนะครับ รัฐก็ให้เหตุผลว่าก็ใช้งบเยอะนะครับ เศรษฐกิจก็ฟื้น ก็จะดูแลเป็นกลุ่มๆไปนะครับ ส่วนมาตรการลดค่าครองชีพของประชาชนก็คาดว่าจะเป็นด้านพลังงานพวกน้ำมันพวกก๊าซส่วนมากนะครับ ส่วนที่จะแจกเงินแบบก่อนๆคงจะไม่มีแล้วนะครับ ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับ มาตรการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนของรัฐบาลนะครับ ที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาจากรัฐบาลนะครับ และหากมีความคืบหน้ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ